สวัสดีครับวันนี้ท่านมาพบกับช่องชัยเดช Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปกินซาซิมิครับ เราจะกินแบบเทพๆครับ เราจะไม่กินแบบคนอื่นนะครับ เราจะกินแบบแบบนี้ครับ ดูครับทุกคน ดูครับ ทุกคน ซาซิมิครับซาซิมิขาดไม่ได้ครับ ต้องตบผักลงไปครับ ตบผักครับโอ้โหทุกคน อย่างนี้ครับ เราจะไม่กินแบบคนอื่นครับ เราจะกินแบบแปลกๆครับ ดูครับทุกคน โรยหน้าครับทุกคน โรยลงไปครับทุกคน โรยลงไปครับทุกคน ตบให้มันเด้งครับนี่ครับ
ที่กูมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ กูรอสิ่งนี้
สดๆทุกคนน้ำจิ้มครับ นี่ครับ เราจะกินแบบไม่กินแบบคนอื่นครับ เราจะกินแบบนี้
ขาวจั๊วนะครับ
ดูทุกทุกคน ทุกคน นะครับอือหือ อือหือ อือ สุดยอดครับสุดยอด ดูครับ หมึกสดไม่สดมันเป็นยังไงมาดูกันเองครับ มาทุกคน ของแท้ครับ
นี่
สุดยอดครับทุกคน
โอ้
ดูครับทุกคน จมลงไปครับจมน้ำให้มันตาย เรากินแบบเทพครับเรากินแบบเทพเราไม่กินแบบคนธรรมดาครับ วางไว้นี่ครับทุกคน ไม่มีดราม่านะครับงานนี้ไม่มีดราม่านะครับนี่คือการกินแบบ การกินแบบอินดี้ครับเรากินไม่เหมือนใครครับดูครับ สดทุกคนสดครับ ผักยัดไปเลยครับ สุดยอดทุกคนสุดยอด ผมก็ไม่กล้ากัดหรอกทุกคน มันมันมันน่ากลัวครับ ดู หมึกนี่กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้า ถ้ามีน้ำจิ้มเนื้อน่าจะอร่อยอยู่นะ
ต้องล้างเลยทุกคน
สดเลยนะครับ
เปื้อนแล้วครับทุกคน เปื้อนนะครับ
ล้างก่อนล้างก่อน
ได้ครับเราต้องล้างดูบ้าง
ล้างล้างหน่อยดิ อันนี้ไม่ชอบกินน้ำดำนะครับ
อืมทุกคน เราต้องหั่นแบบขั้นเทพครับทุกคน อือ
เนื้อหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง
ดูครับทุกคน นี่เป็นส่วนหัวมันนะทุกคน อือเราต้องเอาตาออกนะครับ
ตาตัดข้างตัดข้าง
เราจะไม่กินตานะครับ อืม
มันก็ดำอยู่อีก
อืม ดูทุกคน เลอะสีแล้วนะครับเพิ่งทาสีไปนะครับ เลอะแล้วครับโอ้โหดูยังดิ้นครับดูทุกคน ดูครับยังดิ้นอยู่ครับอือดู ดูใหม่ครับอือยังไม่ตายนะครับอือยังสดนะครับ ดูครับ สดกว่านี้ไม่มีดูทุกคน ดูทุกคน อือ จุ่มลงไปครับทุกคน จุ่มลงไป เพื่อความ อร่อยของอรรถรสนะครับ เพื่อความอร่อยครับทิ้งลงไปครับทุกคน อืม ดูครับทิ้งลงไปใช้มือครับไม่ต้องใช้อะไรใช้มือนี่แหละครับอือ ดูครับ สีมันน่ากินมากเลยทุกคนโอ้โห ดูครับดูครับ
ใช้กิ๊กอะครับ
ดู ใหม่นี่ครับหมึกสดเขาเรียกว่าหมึกสดของแท้ครับมันจะใสครับเห็นไหมครับทุกคนที่ทุกคนซื้อตามตลาดแหละมันไม่สดครับนี่คือสดของแท้ ใครอยากกินสดนะครับ ต้องมาลองครับสักครั้งในชีวิตคุณจะรู้ว่าหมึกสดเป็นยังไงนะครับมาครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับทุกคนมันอร่อยจริงๆครับ ผักอะไรก็ไม่รู้ กินมากเลย ไม่อร่อยนะครับผัก เรากินแบบ เรากินแบบ ไม่เหมือนใครครับทุกคนดูดิ เพื่อนๆอยากกินไหมครับคอมเมนต์มาเลยครับอยากกินไหมครับ โอ้อร่อยครับทุกคน ดีมากครับเหนียว ส่วนนี้ให้ตากล้องนะครับให้ตากล้องกินนะ นี่ครับเอาไว้นี่ครับ ครับคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ครับกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับเราจะมากินแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้นะครับ เราจะมากินแบบนี้ครับ กินไม่เหมือนใครในโลกครับกินแบบแปลกๆนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ